เอมี่จ๋า แต่งงานกับพี่นะจ๊ะ
เอมี่
ฉันถามว่าแต่งงานกับฉันไหม ทำไมถึงไม่ตอบฮะ นางแพทย์ระยะ
เอมี่ไปวิ่งไปเร็ว
ไอ้บาทหลวงนายเอมี่อย่าหนีนะเว้ย
เอมี่ เอมี่ ถอดเร็ว
ฮะถอดอะไรพี่จะบ้าเหรอ
เชื่อใจพี่ไหม
น้อย พวกแกคิดจะลองดีกับฉันงั้นเหรอ แล้วแกจะเสียใจ
เอมี่ พอบอกพี่ได้ไหม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมจู่ๆเอมี่ถึงมาเป็นเจ้าสาวได้อะ หน้าโดนอะไรมาเนี่ยเปื้อนหมด นี่ โดนทำร้ายร่างกายด้วยเหรอ
พี่อาร์ม ช่วยฉันด้วยนะ ถ้าเขาจับได้ ฉันต้องแย่แน่ๆเลย
เอมี่ ไม่ต้องกลัวนะ ต่อไปเนี้ย พี่จะเป็นคนปกป้องเอมี่เอง
ขอบคุณนะ พี่กลับบ้านไปกับฉันได้ไหม
ได้สิ พี่ไปกับมี่อยู่แล้ว
พี่พลอยพี่ทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงฉันเป็นน้องพี่นะ
ทำอะไร ฉันทำอะไรฮะ ที่ฉันทำเนี่ยก็เพราะเพื่อแกทั้งนั้น แล้วนี่เสียไม่มาด้วยเหรอ
นี่หมายความว่า ไอ้เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของพี่เหรอ ที่จะแยกผมกับมี่ออกจากกันอะ
ก็ใช่ไง ใครจะยอมให้น้องสาวตัวเองที่ฉันเลี้ยงมากับมือไปกัดก้อนเกลือกินกับแกฮะ ให้แต่งกับแกเนี่ยสู้ให้ฉันเลือกเจ้าบ่าวให้ไม่ดีกว่า
หยุดพูดจาดูถูกแฟนฉันได้ละ ถ้าไม่ใช่เพราะพี่ฉันกับพี่ฮามก็ไม่ต้องแยกจากกันจนเกิดเข้าใจผิดกันแบบนี้อ่ะ
อีกน้อยรักดี ฉันอุตส่าห์จับแกใส่ตะกร้าล้างน้ำหวังให้แกได้เป็นคุณนายไม่ต้องมาหาเช้ากินค่ำลำบากแบบฉัน แต่แกดันไฟต่ำไปคว้าคนแบบไอ้อามเนี่ยนะฮะ
คนแบบผมมาทำไม แล้วพี่รู้ได้ไง ว่าผมจะทำให้เอมี่ลำบาก
นี่ถามเพราะแกไม่รู้ตัวจริงๆเหรอ ไม่รู้จักสำเนียกเลยนะ
พอได้แล้ว พี่เป็นพี่สาวฉันก็จริงแต่พี่ไม่ใช่เจ้าชีวิตฉันนะ ฉันจะเลือกใครหรือฉันจะรักใครอ่ะมันก็เป็นเรื่องของฉัน ไปกันเถอะค่ะพี่อาร์ม คุยกับคนที่ใจมีแต่อคติไปก็แค่นั้น
แกจะไปไหนนั่งเอมี่ เอมี่กลับมาเดี๋ยวนี้นะ แล้วฉันจะบอกเสียงไงวะเนี่ย อย่างน้องไม่รักดีไอ้
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าครอบครัวคนเดียวที่ฉันเหลืออยู่จะทำกับฉันแบบนี้อะ
ไม่เป็นไรนะเอมี่ ต่อจากเนี้ย พี่จะเป็นครอบครัวให้เอมี่เอง
ฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณพี่ยังไงดี
ขอแค่เอมี่ใช้ชีวิตให้มีความสุข ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนพี่แล้วนะ เห็นนกนั่นไหม ดูดิมันคู่กันด้วย น่ารักเนาะ
ตกใจหมดเลย
ตกใจเหรอโอ้ฝนเอ้ยฝนแม่ ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กัน
แหมอารมณ์ดีเชียวนะจะไปไหนคะ
พี่ว่าจะไปขยายพื้นที่อะจ้ะ ตรงนู้นจะเอาปลูกบ้าน ตรงนู้นจะทำเล้าหมู ส่วนตรงเนี้ยจะทำบ่อปลา แล้วก็ตรงเนี้ย ทำอะไรดีนะ
ทำว่าอะไรเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิทำอะไรดีนะ
พี่อามเรียกอะไร
ไม่รู้แม่ มีความสุขกันจังเลยนะ ต่างกับฉันลิบลับที่ต้องมานั่งเครียดเพราะน้องสาวตัวดีเนี่ยมันหนีงานแต่ง
โถ่เอ้ย ก็นึกว่าจะหนีไปได้ไกลสักแค่ไหน ที่แท้ ก็มาอยู่บ้านนอกนี่
พี่พลอย คุณมานะ
พวกคุณมาที่นี่ทำไม
ฉันก็มาทวงเจ้าสาวของฉันคืนไง มา
ปล่อยนะปล่อย ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพี่สาวฉันไปสัญญาอะไรกับคุณไว้แต่มันไม่เกี่ยวกับฉัน
ทำไมจะไม่เกี่ยวก็ฉันขายแกเสียมานะไปแล้ว
อะไรนะ
พี่ พี่ขายฉันเหรอฉันไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวนะพี่ พี่จะขายฉันหรือว่ายกฉันให้ใครง่ายๆแบบนี้ได้เหรอฉันเป็นคนนะ
ก็แกเป็นคนไง แล้วก็เป็นน้องสาวคนเดียวของฉันด้วย นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่ฉันหยิบยื่นให้แก โอกาสที่จะได้เป็นคุณนายอยู่ในเมือง
ถ้ามันดีนักทำไมคุณถึงไม่ไปเองล่ะ
หุบปากมาเลย ถ้าเสียมานะเขาเลือกฉันเนี่ยคิดเหรอว่าฉันจะปล่อยโอกาสให้หลุดมือ ฉันไม่ใช่น้องสาวหน้าโง่ของฉันนะ
ใช่ ฉันมันโง่ ฉันมันโง่ที่คิดว่าพี่รักแล้วก็หวังดีกับฉัน แต่สุดท้ายเนี่ย พี่ก็แค่เห็นแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง
โอ้ย จะคุยอะไรกันนักกันหนาวะ ไอ้
ไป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 
เป็นไรไหมคะ
ถ้าพี่อยากเป็นนักเนี่ยก็ไปเป็นเองเลยคุณนายเนี่ย
เอมี่แกทำอะไรคะฉันเป็นพี่สาวคนเดียวของแกนะ
ถ้าฉันมีพี่สาวแบบนี้ฉันยอมเป็นลูกคนเดียวดีกว่า เชิญพี่หาเงินมาชดใช้เสียมานะเองนะ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเอมมี่เขาก็โอนเงินให้คุณตลอด เลิกทวงบุญคุณสักที
แกไม่รู้อะไรอย่ามาพูด อีแค่เศษเงินเนี่ยมันจะพอใช้อะไรฮะ
ฉันก็ไม่เคยเข้าใจพี่เลยเหมือนกัน ว่าอยู่บ้านนอกเนี่ยพี่จะใช้เงินเยอะอะไรนักหนา
ก็มันจะอะไรซะอีกแล้ว ก็พี่สาวแก มันใช้เงินเกินตัวจะไม่มีปัญญาใช้หนี้เขา มันถึงต้องมาขายน้องสาวของมันให้ฉันไง
คนหนึ่ง ก็ขายน้องสาวกิน ส่วนอีกคน มีลูกมีเมียอยู่แล้ว แต่ก็มักมาก
เอมี่หยุดเว้ย เอมี่ ทำอะไรสักอย่างสิวะ ผัวแกมันจะฆ่าพวกฉันอยู่แล้วเนี่ย
ก็พวกพี่ไม่เลิกยุ่งกับฉันเองโดนแบบนี้ก็สมควรแล้วนี่
เอมี่บอกผัวแกให้ใจเย็นๆก่อนนะ ฉัน ไม่เอาแล้วก็ได้ไอ้พวกเงินทองอะไรนั่นน่ะ
ใช่มี่บอกไง บอกน้องไข่ทีว่าใจเย็นๆนะฉันสัญญาเลยว่าฉันจะไม่บังคับอะไรพวกแกอีก
พี่อาม วางจอบลงเถอะพี่อาม หวังว่าพี่จะรักษาสัญญานะ ส่วนคุณ กลับบ้านไปหาลูกหาเมียได้ละอย่ามาทำตัวทุเรศทุเรศหวังแอมเด็กรุ่นลูกแบบนี้เลย ครั้งหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่จบแค่นี้ก็ได้มันอาจจะมีบริการขุดหลุมฝังด้วยก็ได้นะ
จ้ะฉันสัญญาเลย ฉันจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีก ส่วนแกเงินที่แกติดฉันแกต้องใช้คืนฉันด้วยไป
เอมี่ช่วยไปด้วย
เอมี่ นี่แน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะปล่อยพวกมันไปอ่ะ
ทำไงได้อะพี่ บ้านเมืองเรามันมีกฎหมายนะ อีกอย่างหนึ่ง ถึงพี่พลอยจะทำผิดกับฉันแค่ไหน เขาก็ยังเป็นพี่สาวแท้ๆของฉันอยู่ดี
โอเคจ้ะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ขวดนี้ผมนะ